นี้นะครับผมได้มีการแถลง ในเรื่องของการไม่สนับสนุนให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เป็นนายกรัฐมนตรีต่อ สื่อมวลชนก็ต้องการที่จะสอบถาม หลายอย่าง เกี่ยวข้องกับการ แสดงจุดยืนในครั้งนี้ และผมเองก็ได้ติดตาม ความเคลื่อนไหว คำถามจากประชาชน หลายส่วน ก็เลยคิดว่าวันนี้อยากจะ ตอบคำถามที่คิดว่าเป็นประเด็นสำคัญสำคัญ เพื่อที่จะทำให้เกิดความชัดเจนความกระจ่าง นะครับ เกี่ยวกับการแสดงจุดยืนในครั้งนี้ ซึ่ง ผมรวบรวมมาได้เป็นห้าประเด็นหลัก ประเด็นที่หนึ่งมีการสอบถามว่าอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมหรือไม่ ประเด็นที่สอง ทำไม จึงจะต้อง มาพูดเรื่องนี้ ประเด็นที่สาม ทำไมจึงมาพูดตอนนี้ และการพูดอย่างนี้จะนำไปสู่ปัญหาความขัดแย้งการแบ่งขั้วหรือไม่ ประเด็นที่สี่ เมื่อแสดงจุดยืนอย่างนี้ หลังการเลือกตั้ง จะมีการจัดตั้งรัฐบาลกันได้หรือไม่อย่างไร จะร่วมกับใครบ้าง และประเด็นที่ห้า ถ้าไม่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแล้ว ไม่กลัวหรือว่าจะเกิดปัญหาความวุ่นวายความขัดแย้ง และก็ไม่มีใครที่จะมา แก้ปัญหาเอาสถานการณ์นี้อยู่ นี่เป็นห้าประเด็นหลักที่ผมรวบรวมมาได้นะครับ ซึ่งถ้าสื่อมวลชนมี <coughs> ประเด็นเพิ่มเติมในช่วงท้าย ก็ยินดีที่จะตอบ ผมขอไล่เรียงไปเลยนะครับ ประเด็นแรก การพูดของผมนั้นเนี่ย เป็นการพูดในฐานะหัวหน้าพรรค และเป็นไปตามอุดมการณ์พรรค เพราะฉะนั้นไม่ควรจะมีคำถามว่าเป็นจุดยืนของพรรคหรือไม่ แน่นอน ถ้าไปดูข้อบังคับหรือไปดูตามกลไกการทำงาน เรื่องนี้ในที่สุดมันก็ต้องมีมติพรรค แต่โดยสถานการณ์โดยข้อบังคับเนี่ยมติพรรคเรื่องนี้มันไม่สามารถเกิดขึ้นได้จนกว่าการเลือกตั้งผ่านพ้นไปแล้ว แต่ผมยืนยันว่าการพูดเมื่อวานนี้คือจุดยืนของพรรคประชาธิปัตย์ เพราะ พรรคประชาธิปัตย์คงไม่อาจจะมีจุดยืนที่ขัดกับอุดมการณ์ของตัวเองที่ประกาศไว้เมื่อ เจ็ดสิบ กว่าปีที่แล้วได้ครับ ประเด็นที่สอง <coughs> ทำไมจึงพูดเรื่องนี้ ก็ขอตอบสองประเด็นครับ ประเด็นแรกอย่างที่ได้พูดไปแล้วคือ เป็นการย้ำอุดมการณ์ของพรรค กับประเด็นที่สอง พรรคประชาธิปัตย์ต้องการทำงานการเมืองแบบตรงไปตรงมา เราคิดว่าเป็นสิทธิ์ ของผู้เลือกตั้ง ที่จะได้ทราบจุดยืนของแต่ละพรรคการเมืองอย่างชัดเจน ไม่ใช่ ให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไปสนับสนุน พรรคการเมืองใดบนความเข้าใจ แบบหนึ่ง และสุดท้ายเมื่อพรรคการเมืองนั้นได้รับเลือกตั้งเข้าไปแล้ว กลับไม่ได้ทำตามที่เขาเข้าใจหรือเขาคิด เพราะฉะนั้นสำหรับผม นี่คือการเมืองที่เราต้องการให้เกิดขึ้น คือการเมืองที่ตรงไปตรงมา ถ้าสิ่งที่ผมประกาศจะมีผลทำให้เสียคะแนน ผมก็ยินดี เพราะผมคิดว่ามันเป็นความเป็นธรรมสำหรับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งซึ่งสำคัญกว่า คำถามถัดมาก็คือ ทำไมจึง ประกาศตอนนี้ และการประกาศแบบนี้ ไม่เป็นเรื่องของการนำทุกอย่างเข้าไปสู่วังวนของความขัดแย้งหรือ ก็ขอตอบว่า ผมและพรรคประชาธิปัตย์ยืนยันมานานแล้ว ว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยประชาชนมีสามทางเลือก ซึ่งมีจุดยืนมีแนวความคิดที่แตกต่างกันชัดเจน ที่ผ่านมา เราไม่ก็อยากพูดเรื่องพวกนี้ เพราะ เราคิดว่าหนึ่ง เราก็มีความชัดเจนอยู่ในตัวอยู่แล้ว ตั้งแต่วันที่ผมหาเสียงเลือกตั้งหัวหน้าพรรค ผมก็พูดจุดยืนเหล่านี้ชัดเจน แล้วก็ได้รับฉันทามติมาจากสมาชิกพรรคอยู่แล้ว และการที่ผมให้สัมภาษณ์ทุกครั้งก็อยู่บนหลักการนี้มาตลอด แล้วก็เลยต้องการให้การเลือกตั้งเนี่ยได้มีการนำเสนอและแข่งขันกันในเรื่องของนโยบายเป็นหลัก แต่ก็เห็นได้ชัดเจนว่า ในเวทีต่างๆ ที่องค์กรหรือสื่อมวลชนจัด กลับกลายเป็นว่าพรรคการเมืองได้นำเสนอนโยบายอยู่เพียงไม่กี่นาที แล้วสุดท้าย ก็วนเวียนกลับมาอยู่ในเรื่องแบบนี้ แล้วก็พยายามที่จะซักกัน ว่าแต่ละพรรคนั้นมีจุดยืนอย่างไร สุดท้ายประชาชนเสียโอกาสไปเยอะ ในการที่จะได้รับรู้รับทราบและก็เปรียบเทียบ นโยบายของพรรคการเมืองต่างๆ ผมจึงต้องการแสดงความชัดเจนตรงนี้ จะได้ไม่ต้องถามกันอีก จะได้ถึงเวลาที่ไปดูกันว่า ใครมีความพร้อมในเรื่องนโยบายที่จะแก้ปัญหาใหญ่ๆที่อยู่ในใจของประชาชน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปากท้องหรือการที่จะพัฒนาบ้านเมืองหรือเศรษฐกิจต่อไป เรื่องนี้ไม่ได้นำไปสู่ความขัดแย้งอะไรเพิ่มเติมครับ เพราะจุดยืนทางการเมืองที่มีความแตกต่างกันเนี่ยเป็นเรื่องปกติ และเมื่อเรายืนยันถึงสามทางเลือกเนี่ย มันไม่มีการบังคับให้เลือกข้างบนตัวบุคคลอีกต่อไป เพราะว่า อนาคตของประเทศ เพราะว่าการตัดสินใจของประชาชนและประโยชน์ของประชาชนเนี่ยมันเกินเลยเรื่องตัวบุคคล นะครับ ประชาธิปัตย์ก็ยังยืนยันครับว่าไม่สนใจในการที่จะไปบีบบังคับว่าต้องเลือกข้างที่เกี่ยวข้องกับคุณประยุทธ์ หรือคุณทักษิณ และวันนี้เมื่อมันชัดว่ามันมีสามแนวทางอย่างนี้ ก็ไม่ต้องถามในเรื่องเหล่านี้ อีกต่อไปนะครับ ประเด็นที่สี่ ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย การจัดตั้งรัฐบาล จะเป็นอย่างไรกับใคร ผมได้ยืนยันไปแล้วว่าเรื่องสำคัญที่สุด ของการเป็นรัฐบาลของพรรคประชาธิปัตย์ ซึ่งขณะนี้เรามุ่งสู่การเป็นแกนนำรัฐบาล ไม่ใช่การเป็นพรรคร่วมรัฐบาล เราจะต้อง จัดตั้งรัฐบาลบนพื้นฐานของอุดมการณ์และนโยบาย และสิ่งที่ผมแสดงเป็นจุดยืนออกไปสองครั้งก็ชัดเจนว่า เราจะตั้งรัฐบาลที่ไม่มีการทุจริต และไม่มีการสืบทอดอำนาจ ส่วนการ ประกาศเช่นนี้ แล้วจะมีพรรคการเมืองใดบ้าง ส่วนหนึ่งก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องดูผลการเลือกตั้ง แต่หลักการนี้คือหลักการที่ผมยึดถือแน่นอน และในฐานะที่ประกาศตัวจะเป็นแกนนำรัฐบาลและเป็นหัวหน้ารัฐบาล ผมยืนยันว่าผมไม่ยอมที่จะเอาใครมาร่วมและทำให้รัฐบาลนั้นทุจริตหรือสืบทอดอำนาจ ผมทราบดีว่าประกาศอย่างนี้นี่ก็มีปฏิกิริยา จากอีกสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งก็พยายามกลับไปสู่วาทกรรมเดิม หรือการสร้างการบังคับการเลือกข้างเดิมที่ทำนองว่า ถ้าไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์ แปลว่าจะต้องไปจับมือ กับ พรรคเพื่อไทย เมื่อวานเข้าใจว่า ก็มีการปราศัยทำนองนี้กันอยู่ จากพรรคพลังประชารัฐ ก็ผมก็บอกก็กลับไปดูคลิปแรกสิครับ ผมก็ชัดเจนอยู่แล้ว นะครับ และเงื่อนไขที่ผมพูดมาตลอดเกี่ยวกับปัญหาของการร่วมงานกับพรรคเพื่อไทยเนี่ย ก็คือตราบเท่าที่พรรคเพื่อไทยไม่สามารถ ออกมาจาก การครอบงำ ของคนกลุ่มเล็กๆ ที่มีผลประโยชน์ที่ขัดกับผลประโยชน์ของประเทศเนี่ย ประชาธิปัตย์ ก็ไม่สามารถที่จะร่วมงานด้วยได้ และถึงนาทีนี้ผมก็ยังไม่เห็นสัญญาณอะไรของความเปลี่ยนแปลง ในการทำงานทางการเมืองของ กลุ่มพรรคการเมืองที่เป็นเครือข่ายนี้ อีกด้านหนึ่ง ผมก็ไม่ไปตกหลุมพรางของเครือข่ายของพรรคคุณทักษิณแหละครับ ที่พยายามจะบีบเพื่อที่จะให้พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ มีความพยายามที่จะต้องมาถามต่ออีกเป็นเงื่อนไขใหม่นะครับ ตกลงร่วมกับพรรคพลังประชารัฐได้หรือไม่ ผมก็ตอบ ผมว่าชัดนะ ว่าถ้าพรรคพลังประชารัฐยังคิดสืบทอดอำนาจ ประชาธิปัตย์ก็ไม่ร่วมด้วย ผมยังแปลกใจว่าพอตอบอย่างนี้นี่ ก็มีกองเชียร์ที่บอกว่าตอบไม่ได้ตอบไม่ชัด ผมก็ขออนุญาตเปรียบเทียบกับคำตอบที่พรรคอนาคตใหม่ ขึ้นเวทีดีเบตเมื่อสัปดาห์สัปดาห์ที่แล้ว เมื่อถูกถามว่าจะร่วมกับพรรคพลังประชารัฐได้ไหม พรรคอนาคตใหม่ตอบว่า ถ้าพลังประชารัฐจะบอกว่าโอเค เราไม่เอาแล้วสืบทอดอำนาจคอสอชอไม่เอาแล้วพลเอกประยุทธ์เป็นนายก เรายังร่วมรัฐบาลกับพลังประชารัฐได้เลย ทำไมเวลาผมพูดบอกไม่ตอบ ทำไมเวลาผมพูดบอกว่ากัก ถ้าเป็นเช่นนั้นผมก็มีอนาคตใหม่เป็นเพื่อน เพราะเป็นคำตอบเดียวกันบนเวทีดีเบต เพราะฉะนั้นผมยืนยันนะครับ วันนี้ประชาธิปัตย์พร้อมที่จะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล และทุกคนมั่นใจได้ครับว่าจากคลิปทั้งสองตัวที่ประกาศเนี่ย เป้าหมายของเราคือการนำไปสู่การมีรัฐบาลที่ไม่ทุจริตและไม่สืบทอดอำนาจ ประเด็นสุดท้ายครับ ถ้าไม่มีพลเอกประยุทธ์แล้ว บ้านเมืองจะวุ่นวายไหม สถานการณ์หลังการเลือกตั้งก็ชอบจะถามกันว่าจะเอาอยู่ไหม ผมเรียนอย่างนี้ครับว่า สถานการณ์วันนี้ หลังจากที่คนไทยทั้งประเทศ ผ่านประสบการณ์สิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย ผมว่าเกือบทุกฝ่ายเรียนรู้แล้ว ยืนยันแล้ว และเกือบทุกคนแหละครับ ยืนยันว่าไม่ต้องการให้เกิดสถานการณ์ความวุ่นวายอีก ผมเองก็เรียนรู้ และก็มีประสบการณ์จากการทำงานครั้งที่ผ่านมา ก็รู้ว่าจะต้องเปลี่ยนแปลงแนวทางในการที่จะจัดการกับปัญหาในกรณีที่มีความพยายามจะก่อให้เกิดความวุ่นวายอย่างไร และผมก็ประกาศชัดไปแล้วว่าผมไม่เกรงใจใคร นอกจากนั้น ผมมั่นใจว่าผู้ที่มีความรับผิดชอบ เกี่ยวข้องกับความมั่นคงในปัจจุบันคือฝ่ายประจำทุกคน มีความพร้อมที่จะช่วยทำงานให้การรักษาความสงบเรียบร้อยไม่ให้เกิดความวุ่นวายเนี่ยลุล่วงไปได้ด้วยดี การผูก เรียบร้อยกับ พลเอกประยุทธ์ ต้องเข้าใจนะครับว่าหลังการเลือกตั้ง ไม่มีมาตรา สี่สิบสี่ แล้ว ไม่สามารถใช้เครื่องมือเครื่องไม้ ที่มีอยู่ในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมา ไม่ว่าใครก็ตามจะเป็นนายกรัฐมนตรี ผมออกมาประกาศไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์ ผมไม่ได้มีปัญหาส่วนตัวกับท่านเลย ผมค่อนข้างที่จะมีความผูกพันกับท่านด้วยซ้ำ เพราะทำงานมาด้วยกัน ในช่วงที่ยากลำบาก และก็ขอบคุณท่านเสมอในงานที่ท่านช่วยทำ แก้ปัญหาในช่วงที่ผมเป็นนายกรัฐมนตรี รวมทั้งใน ห้า ปีที่ผ่านมาแม้ว่าหลายเรื่องผมไม่เห็นด้วยกับท่าน ผมก็เชื่อว่าพี่น้องประชาชนจำนวนมาก ก็ขอบคุณที่ท่านพยายามทำให้บ้านเมืองสงบเรียบร้อย ไม่ได้ปฏิเสธตรงนั้นครับ แต่วันนี้ ถ้าคิดถึงเรื่องความขัดแย้งความวุ่นวายเนี่ย การตัดสินใจของผมต้องอยู่บนพื้นฐานของผลประโยชน์ของประเทศ ในอนาคตและในระยะยาว ไม่สามารถเอาเรื่องส่วนตัวหรือความผูกพันส่วนตัว มาเกี่ยวข้องได้ ผมยืนยันว่าความขัดแย้งทางการเมืองในอนาคต เงื่อนไขที่จะทำให้เกิดความขัดแย้งมากที่สุด คือการสืบทอดอำนาจ พลเอกประยุทธ์จึงกลายเป็นศูนย์กลางของเงื่อนไขความขัดแย้งที่ง่ายที่สุด หลังการเลือกตั้ง นั่นคือเหตุผลที่ผมบอกว่าไม่สนับสนุนท่านเพราะการสืบทอดอำนาจ คือความขัดแย้ง ในอนาคต และการที่จะต้องบริหารจัดการประเทศต่อไปเนี่ย สิ่งที่ต้องเอาอยู่ให้ได้เป็นเรื่องแรกเลย ก็คือฝ่ายการเมืองครับ วันนี้น่าเป็นห่วงเพราะว่า เส้นทางของพลเอกประยุทธ์ ที่ต้องการที่จะมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อ พึ่งพาอยู่กับพรรคการเมือง ซึ่งเห็นได้ชัดแล้วว่าขณะนี้ ท่านเองไม่สามารถ ที่จะควบคุมให้อยู่ในแนวทางของท่านได้ สปก.ทองคำ นโยบายข้าว หลายสิ่งที่ท่านเคยพูดว่า ไม่ควรทำ ทำไม่ได้ แต่วันนี้ท่านกลับต้องพึ่ง กลุ่มผู้คนเหล่านี้ ที่ยังยืนยันในการนำเสนอหลายสิ่งหลายอย่าง ที่ขัด กับความเชื่อ หรือจุดยืนของท่าน เพราะฉะนั้น สิ่งที่ผมไปประกาศไปเมื่อวานนี้ เป็นเรื่องที่ต้องการให้พี่น้องประชาชนเห็นว่า สุดท้ายการเลือกตั้งครั้งนี้ต้องกลับมาสู่การเลือกอนาคตของประเทศ แข่งขันกันด้วยเรื่องของวิสัยทัศน์นโยบายกันต่อไป ไม่ใช่เอาเงื่อนไขของตัวบุคคลใดบุคคลหนึ่ง สองคนเนี่ย มาเป็นตัวครอบงำบีบบังคับ ให้เลือกข้างโดยไม่คำนึงว่าอนาคตวันข้างหน้า ประเทศไทยสังคมไทยและเศรษฐกิจไทยจะเป็นอย่างไร เมื่อได้อธิบายทั้งหมดนี้แล้ว ผมก็จะได้เดินหน้า ในสิบกว่าวันที่เหลือ ใช้เวลาในการบอกกล่าวกับประชาชน ว่าประชาธิปัตย์จะมาแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าในเรื่องเศรษฐกิจเรื่องปากท้อง จะบริหารประเทศไปสู่อนาคตที่เป็นจุดเปลี่ยนของเศรษฐกิจและสังคมไทยอย่างไร และไม่ให้เกิดความวุ่นวายได้อย่างเต็มที่ ซึ่งผมว่าจะเป็นประโยชน์สูงสุดกับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่ต้องไปตัดสินอนาคตของตัวเขาเองในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาครับ